เค สวัสดีนะคะ Katsuyo Gamer นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Modded Survival นะคะ ก็คือ ก็น่าจะรู้จักกันนะ ก็คือลง mod ใน minecraft ก็เล่น Survival ธรรมดานั่นแหละ โอเค สร้างโลกใหม่เลยนะคะ เราก็ลงแค่ mod ที่เราอยากเล่นเนาะ เพราะว่า มันเขียนยังไงวะ modded mod เขียนยังไงอะ เอาเขียนนี้ไปก็ได้ <laughs> โอเค เราก็ลงแค่บาง mod เนาะ ถ้าเกิดเราอยากลงอะไรเพิ่มเดี๋ยวเราค่อยลงทีหลังก็ได้ โอเค survival โอเค โอเค ใส่ seed กันดีกว่า ใส่ seed ว่าอะไรดีเอ่ย ใส่ seed ว่า seed แล้วกัน ดูว่ามันจะดีไหม โอเค เขียนเลยนะคะ ก็ หลักๆก็มีไอ้ Galactic Craft ที่มันไปอวกาศได้ ซึ่งเราอยากเล่นมานานมาก แล้วก็ mod นู่นไอ้ Minecraft Come Alive ที่มัน แต่งงานได้นู่นนี่นั่นนะ แต่บอกเลยว่าพอ mod อัปเดตเราก็ไม่ได้ติดตามแล้ว ก็คือเราจะเงิบหนักมากว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จากที่เราไปดูมาเมื่อกี้ใน Creative คือมันของแบบ โอเค ข้อคิดวันนี้ก็คืออย่าอัดคลิประหว่างเปิด อย่างระหว่างสร้างโลกใหม่นะคะ โอเค รู้ซึ้งเลย เปิดมาก็เขาก็อันนี้เป็นของ mod Galactic Craft เนาะ เราก็ยังไม่สนใจเขา อุ้ยมีฟักทองด้วย อันนี้ก็เป็นลูกแก้วของไอ้ Minecraft Come Alive นู่นนี่นั่นนะคะ เราก็กดเลยละ ขวาที่ขวา มายังเหนือ โอเค Minecraft Come Alive นะคะ เขาถามว่าเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เราเป็นผู้หญิงค่ะ เขาถามว่าเราอยาก เผื่อมีคนอยากให้ทุ่งดอกไม้แบ่งบานนะคะ เราตอบอันกลางแล้วกัน โอเค ก็ชื่อนี้แหละ ชื่อนี้ไป เขาให้เลือก มีครอบครัวแล้วไม่เอานะคะ ไม่สนุก ง่ายไป อยู่คนเดียว อยู่ใน คือเมื่อกี้เราลองกดอยู่ในหมู่บ้านมาแล้วนะ คือมันจะสร้างหมู่บ้านให้เลยอะ แต่เราว่ามันดูโกงไปหน่อยอะ เราเอาอันนี้กัน หรือว่ายังไงอะ เราไม่รู้ว่ามันจะสร้างบ้านให้หรือเปล่า กด yes ไปก่อน เออว่ะ มันสร้างบ้านให้เลยอะ ง่ายดีเนาะ ทำเหมือนโกงเลยอะ โอ้โห บ้านแล้วเนี่ย แหลกเลย นี่บ้านเนาะ มันก็สวยอะนะ แต่มัน โอ้โห มันดูโกงเลยอะ คือ <laughs> มีทอสมีอะไรให้เสร็จสับ ดูโกงกันเลยทีเดียว มีเตียงให้ด้วยเนาะ ไม่อยากโกงอะ แต่บ้านมันสวยนะ <laughs> เป็นกระจกเป็นอะไรเสร็จสับ เอาไงเดียว มันจะดูโกงไปอะ ทิ้งมันก็เสียดายเนาะ เก็บ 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 ฟักทองก่อน คือแบบ ไม่เนาะ ไม่อยู่ดีกว่าเนาะ มันดูโกงเนาะ จะดูโกงไปหรือเปล่าอ่ะ เพราะว่ามันดูโกงไป ไม่อยู่ดีกว่า อือฮึ ปิดเมฆแป๊บเดียวแหละ มันดูโกงมากเลยเนี่ย <laughs> โอเค โอเค เราก็จะไม่เอาแล้วกัน มันโกงไปอ่ะ มันจะดูง่ายไปหรือเปล่า เราจะเล่น survival ทั้งที ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวไปสร้างบ้านใหม่ แต่มันจะไม่มีประสบการณ์เอาเมามันที่เราได้เจอในคืนแรกนะฮะ แบบว่าวิ่งหาไม้กันไปทั่วอะไรอย่างนี้ minecraft เป็นเกมมหัศจรรย์ที่ต่อยไม้ได้ด้วยมือนะฮะ เราก็ต้องเก็บสะสมประสบการณ์นี้ไว้ก่อน ดูดิหินเหินอะไรมีมาหมดเลยอ่ะ มันดูโกงไปเนาะ โอเค ก็มี minimap มีบ้านติดขึ้นมาด้วยเนาะ minimap ก็ตั้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตั้ง waypoint ได้นะคะ ไอ้นี่เราโกงไม่ได้นะ อันนี้เราเอาไว้ดูสูตร ดูสูตรสิ สูตร เพราะว่าเนี่ยมี 21 หน้า ซึ่งเราก็ลงมานู่นมานี่รวมทั้ง Lucky Block ด้วยนะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็น Cooking-for-blockheads เราก็ยังไม่รู้ ซึ่งเราบอกเลยว่าถ้าเกิดเราไม่มีไอเนี่ย เอาไว้ดูเนี่ย ตาย <laughs> คงจะงงว่ามีอะไรเป็นอะไรบ้างอะ เพให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ว่าเรามี mod อะไรบ้าง แล้วก็มีไอ้ mod ไอ้ cooking นี่ เพราะเราคิดว่าทำอาหารมันก็ดูน่ารักน่ารักดีเนาะ แล้วก็ไอ้ Mr. Crayfish ก็คือพวกเฟอร์นิเจอร์ มีส้วมด้วย เย่ แล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะคะ โอเค อันนี้ก็คือช่วงที่เรา อันที่เราเคยดูอะ เรารู้แค่ว่ามันมีแหวน แล้วก็แต่งงานได้ NPC ไม่ใช่แบบจมูกยาวๆ ร้องฮ่อฮ่อฮ่อนะ แต่ว่าพอมาเปิดดูอีกทีนี่แบบ เรานี่เงิบหนักมากอะ คือดูดิ ดูดิ คือมันอะไรมันก็ไม่รู้เนี่ย คือมันมีตัดเนี่ย ดูดิ ทำเพชรเป็นรูปหัวใจได้ด้วย น่ารักมาก เนี่ยมีลูกได้ด้วย มีอ๋อไข่ คือถ้าเกิด แล้วก็มีพวกยานอวกาศ เทียอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ย เนี่ย แล้วก็ต้องกดดูนะฮะ โอ้โห มาอย่างเต็ม ไม่งั้นเราบอกเลยว่าเราไม่น่ารอด <laughs> โอ้โห เอาแต่พูดจนมืดแล้วนี่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคนะฮะ โอ้ย เสียดายนะในบ้าน ลุงนี้ตอบว่าไม่ดีกว่าเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราก็ปล่อยไว้ให้ซอมบี้เขามาอยู่นะคะ พวกซอมบี้ไร้บ้าน โอเค อยู่แถวไหนเดียไม่ชอบอยู่ในป่ามันมืดอะ มืดแล้วมันสปอน มีอะไรแดงๆดอกไม้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกหนักมาก นี่อยู่แถวนี้ก็ดีนะแบบว่าชายหาดอะ โหย เจ๋งอ่ะ อยู่ตรงนี้ดีไหม มันก็ใกล้บ้านเก่าอีก หรือไม่บ้านเก่าถ้าเกิดเราสร้างบ้านใหม่แล้วอันนั้นเราอาจจะทำเป็นที่เก็บของอะไรงี้ ก็ดูอีกทีแล้วกัน เพราะอย่าแหลกมากสิโถเอ้ย แถวนี้ก็โอเคนะ หรือว่าจะไปอยู่ตรงนั้นเดียว คือตอนแรกอะจริงๆที่มันบอกว่า I live in a village อะถ้ากดเลือกอะคือมันจะสร้างหมู่บ้านให้เลยโกงมากไม่ต้องไปหาด้วย <laughs> เราก็เลยไม่เอา ถ้าสร้างบ้านแถวนี้มันก็ มันไม่ค่อยมีเหมืองอะดิ เรามีเวย์พอยต์เราจะไปไหนก็ได้ แถมมันสวยอะเอาจริง โอเคงั้นสร้างบ้านตรงนี้ก่อนละกันเนาะ เพราะว่ากำลังดีนะแถวนี้มีต้นไม้มีอะไร มีแหล่งน้ำ โอ้ยค้างอีก รอแป๊บ ค้าง ค้างหนักมากเอาจริง ใส่ลงมอดเยอะแล้วก็ช้างใหญ่ เนี่ยแถวนี้เราว่าสวยนะ เนี่ยโอ้ยโอ้ยอย่าแหลกสิเนี่ยโหยทำเลดีดี แบบว่าวันๆว่างๆก็ปลาเล่นอะไรเงี้ย งั้นเราบ้านหลังแรกเราอยู่ตรงนี้แล้ว เล็กๆน่ารักไม่ต้องมีอะไรมาก ทำไมมันแหลกมากเงี้ย แหลกกว่าตอนนั้นเยอะ ช้างเยอะไปเหรอ ค้างเลย โอ้ยเครียด รอแป๊บรอแป๊บ โอเค โอเค ดีขึ้นหน่อย ขุดทรายข้างบนออกอะ แล้วก็สร้างบ้านแถวนี้ก็ดีแล้วทำตรงแถวๆนี้เป็นฟาร์ม โอเค งั้นตัดเลย กด B นะคะ waypoint ก็ตั้งว่า home ง่ายๆ เลือกสี เลือกสี เอาสีอะไรดี สีแดง เหรอ สีแดง ไม่เอาไม่สวยเลย สีเขียวดีกว่า KSG สีเขียว เขียว เขียวใสๆ สีเขียว เขียวสวยๆ สวยงามมากค่ะ อย่างกับเบียคอน โอเค step แรก โอเค มันเริ่มโหลดแล้วนะคะ ตรงนั้นก็มีเกาะอีก แถวนี้จะมีถ้ำไหมเนี่ย ปักเลยแล้วกัน ปัก ไปหาถ้ำ อ่าฮะ แถวนี้น่าจะมีถ้ำเนาะ แบบ ไม่รู้อะ feel เรามัน ไม่ใช่ feel อย่างนั้น คือปกติเวลาอยู่ในป่าถ้ำไม่ค่อยมี มันจะมืดแล้วด้วยอะ ขุดเอาแถวนี้แล้วกัน <laughs> น่ากลัวไปอะ แล้วก็ทำดินเป็น เอาดินเป็นที่กำบังเหมือนเดิม ง่ายๆ สไตล์ KSG นะฮะ โอเค ไม่มีเหมืองก็ขุดเหมืองเอง ยากอะไร เราไม่รู้ว่า map ไอ map นี่มันเปลี่ยนเป็น ใต้ดินได้ไหมอะ ฮะ Galaxy Map เหนือไปไหมอะ M มันไปซ้ำกับอะไรอะ นี่ไง M อ๋อ เปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนเป็น G อันนี้ Spaceship Inventory L โอเค VeinMiner Grave คืออะไรอะ ชิปเหรอ ชิปได้ไหม เรามี VeinMiner นี่นะ คือเราไม่รู้ไงว่า Grave คืออะไร แบบนึง <laughs> Grave คือปุ่มไหนอะ เปลี่ยน VeinMiner เอาเป็น ปุ่มอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเราเข้าใจตรงกันว่ามันคืององูนะฮะ คือมันต้องกดค้างหรือไง ลอง ไม่เห็นออกเลย ไม่ออกอะ ทำไมไม่ออกอะ แป๊บ ลืมไหมว่ามีเวลาตัดไม้มันจะได้ง่ายขึ้นเนาะ หรือว่ามันต้องใช้ Caps Lock ได้ไหม แคปได้ ปกติเราเห็นเขากดค้าง กดชิป กดชิปกันนะ ไม่เห็นออกเลย หรือว่ามันต้องใช้เครื่องมือวะ ลองแบบ เราก็ลืมเรื่องการขุดหินไปสิ้นแล้วนะ นี่ไงมันต้องใช้เครื่องมือจริงด้วย ฉลาด เดี๋ยวนะ เยี่ยมค่ะ อย่างนี้เราก็เร็วขึ้นอะไรชีวิตดีๆขึ้นนะฮะ งั้นเราก็กด แล้วก็ ขุดหินให้หมดเลย เอ้า ทำไมทำไม่ได้อะ โอเค เรางงอยู่นะฮะ ช่างมันเอาเท่าที่ได้แหละ ประมาณใช้หิน 24 อันก่อน อย่างดีก็ได้สร้างบ้านนิดนึง คือเราเป็นคนที่ skill การสร้างบ้านเล็กๆกากมากอะ คือเวลาจะทำอะไร ทำโตๆแล้วเรารู้สึกว่ามัน detail ได้กว่า บ้านเล็กๆก็อย่างนั้นแหละ โอเค 24 อัน ตัดไม้สักหน่อย จริงๆ ถ้าเราจะทำเราก็ไป ตัดไม้จากบ้านนั้นใช้ VeinMiner ทีเดียวร่วงหมด อะไรงี้ มันต้องกดค้างเหรอ ใช่ มันต้องกดค้างมั้ง โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับวันหนึ่ง โอเค มืดแล้วนะคะ ก็ปลุกตัวเองโลด ดินไม่พออีก กำของกำ โอ้ย ไม่ชอบใช้อย่างอื่นกบอ่ะ ก็พอดีเลย เย่ มันขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม โอเค แล้วเราก็จะล่วงออกไป <laughs> จบเลย เราไม่อยากอยู่ตอนกลางคืนเบื่อๆ เราอยากออกไปไฟ เราไม่ได้ลงมอทีมตอนกลางคืนมันมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีมออะไรน่าสนใจไหม ออกไปล่าดีไหมอะ หรือว่ารอเช้าดี รอเช้าวันนี้ก่อนแล้วรอเช้ารอเช้า โอเค ก็เช้ากันแล้วนะคะ เราก็ไปขุดตัดไม้ตรงนี้มา เพราะว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีตัวอะไรสปอนเนาะ มี creeper อยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง เคยอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ลงไปขุดเหมืองมายันเช้าเลย แล้วก็ไม่เจออะไรเลย เหอ แถวนี้ไม่ค่อยมีอะไร เนี่ยดู ก็มีแต่ป่า แล้วก็ทราย แล้วก็แม่น้ำ เรากำลังคิดว่า ตรงเนี้ยทำเป็นแบบ ตรงเนี้ยบ้านหลังแรกอะ ต่อไปเอาเป็นแค่ที่พักตากอากาศดีไหมอะไรอย่างงี้ <laughs> เรามาโนไกลมาก เพราะถ้าไม่รู้ดิมันแถวนี้ก็สวยอะแถวเอาเมาส์ไม่ได้อะ แถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราใช้นิ้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นใช่ไหมตรงที่มันเป็นทะเลทราย เป็นชายหาดติดกับแม่น้ำแล้วก็ติดกับ แบบอะไรนะมหาสมุทรอะ ซูมเนี่ยเอ้ยซูมออกดิ เนี่ยดูดิทำไมแมปนี้ไม่มีอะไรเลยอะ อ๋อมีต้นไม้เบิร์ดอยู่ตรงนี้ โอ้โห เอายังไงดีล่ะ ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันง่ายๆ ซูมออกดิซูมออกดิซูมออกดิ เอาไงต่อดี เราก็มา เริ่มเคลียร์พื้นที่ก่อนละกัน EP นี้ เคลียร์พื้นที่ทรายออก ก็ถ้าใครคืออันนี้มันไม่ใช่ mod pack แล้วก็แค่โหลดมารวมๆกันอะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่รายชื่อ mod ทั้งหมดที่เราเล่นไว้นะฮะ ซึ่ง mod บางตัวมันต้องการตัวเสริมก็อย่าลืมโหลด ไม่งั้นก็จะเข้าเกมไม่ได้นะฮะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเรียงรายชื่อ mod กี่ mod ก็ไม่รู้นะฮะ ไว้ข้างล่าง ใต้คลิป ก็ไปโหลดมาเล่นด้วยกันได้นะฮะ ส่วนเรื่องไอ mod ไอที่มันแต่งงานได้อะ <laughs> เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะ สารภาพกันตรงนี้เลยละกันนะ เราสายวายนะฮะ ซึ่งเราติดมาจากคุณฮิโรกิเพอร์นะคะ ปิดตาชีแป๊บ <laughs> ก็เผื่อมีใครบางคนอยากให้ทุ่งดอกไม้เบ่งบานก็บอกเราได้ หรือไม่ก็ เพราะเราก็ไม่เคยไม่เล่นเคยเล่นมอดนี้ แต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดแต่งงานอะไรอย่างนี้ แต่ที่เราไปดูมามันก็โอเคนะ แบบว่าพอแต่งงานแล้วเขามีของให้ด้วย <laughs> เราเอาแค่ของนี่แหละ เราไม่ได้หวังอะไรมากมาย ไม่ได้หวังอะไรเลยจริงๆ แค่ของของคนทั้งหมู่บ้านเองจริงๆ แต่ถ้าถามนะ เราว่า วิลเลจเจอร์มันก็หน้าตาดีขึ้นจริงอะ แบบเดิมก็น่ารักใสๆอยู่แล้ว ใสๆ หือ แล้วมัน ก็แลกได้ แลกของได้มั้ง โอเค เดี๋ยวที่เรา plan ไว้ เดี๋ยวให้ดู เรายังไม่ได้ plan หรอก เราจะ plan มาตอนนี้แหละ มันกว้างดีเหมือนกันนะ กว้างกว่าที่เห็นตอนแรกอะ โอ๊ย พัง ครับใหม่แบบ <coughs> มันกว้างกว่าที่เห็นตอนแรกนะ อุ๊ย ถ้าเกิด หรือจะอยู่บ้านตรงนี้เดี๋ยว ไม่รู้อะ เราว่า เรา ไม่รู้ดิ ปกติเวลาเราเล่นเราก็เลือกบ้านที่มันโล่งๆอะ ตรงไหนก็ได้ที่มันโล่งๆอะ เราก็อยู่ตรงนั้นอะ <laughs> เพราะเราเป็นคนไม่ค่อยเรื่องมากไง หรือไม่ส่วนใหญ่เวลาเล่นหลายคนก็เราจะไปตอนที่เขาสร้างบ้านกันเสร็จแล้วนะฮะ ถามคุณฮิโรกิพูได้ คนอื่นเขาสร้างบ้านกันเสร็จแล้วเราค่อยไปอาศัยเขา แล้วเราก็ไปทำหน้าที่พวกหาอาหารอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้สร้างบ้านเท่าไหร่ ตรงนั้นมี ตรงนั้นมีนี่ด้วยเหรอ ภูเขา โอ้ย ตรงนี้ มันเป็นภูเขาอ่ะ นั่นน่ะไม่เห็น โอ้ย โอ้ย ลำบาก ตรงนั้นน่ะมันเป็นภูเขาอ่ะ เดี๋ยว EP หลังจากที่สร้างบ้านเสร็จแล้วเราค่อยไปสำรวจโลก เนาะ ไปสำรวจโลกกัน เรากะว่าจะลองแอด อันที่มัน อย่างนั้นมันก็ต้องโหลดโลกใหม่ใช่ไหม Plenty Biome อะ ที่มันมีไบโอมเยอะขึ้นอะ เสียดายโลกอะไม่เอา <laughs> เสียดายโลก อาจจะโหลดมอดที่มัน มีต้นไม้เพิ่มมีไหมอะ อาจจะโหลดมอดที่มันไปมิติอื่นได้อะ แต่จริงๆเราคิดว่าแค่ไปดวงจันทร์เราก็จะแย่ละ ก็ดูของที่มันต้องใช้ดิ เอ้ย กดอันไหนแล้วนะ ดูของที่มันต้องใช้นะ สำหรับคนที่ไม่เคยเห็น มันต้องใช้ไอ้นี่ก่อนใช่ไหม NASA Workbench เนี่ย มันต้องมี NASA Workbench ก่อนอยู่ไหนวะ พิมพ์หาเอาก็ได้ NASA มันต้องมีอีนี่ก่อน ซึ่งมันต้องใช้ไอ้นี่ Advanced Wafer ซึ่งมันต้อง โอ้โห เพชรเลยเหรอ ซึ่งมันต้องใช้อันนี้ อันนี้ก็ต้อง โอ้ เราว่ามันเยอะดี เห็นไหม ต้องใช้โคใช่ไหม อันนี้ไม่พอนะ พอหลังจากนั้นใช่ไหม หลังจากนั้นก็ต้องสร้างจรวดใช่ไหม จรวด ต้องมีคอมเพรสเซอร์ด้วย ซึ่งคอมเพรสเซอร์ก็ต้องใช้ พิมพ์สิครับ คอมเพรสเซอร์ ออกซิเจน ออกซิเจนก็ต้องใช้ใช่ไหม อ้าว อิน ไหน ingot อ่ะ อันนี้เหรอ ดูดิ คือของมันเยอะจนเราแบบ จนเรา <laughs> คือ จากที่ดูคนอื่นเล่นเขาใช้เวลาเตรียมตัวไปกันนานมาก ฉะนั้น mod นี้เราก็เลยตั้งไว้ว่าจะไปดวงจันทร์นะคะ งั้นตั้งชื่อ mod pack มันไม่ใช่ mod pack งั้นตั้งชื่อซีรีส์ว่าอะไรดี KSG กับการไปดวงจันทร์ครั้งแรก <laughs> ชื่อช่างเป็นอะไรที่แบบ KSG กับการไปดวงจันทร์ครั้งแรกนะฮะ เราจะตั้งชื่อนั้นแหละ โอเค โอเค เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว งั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ กับซีรีส์ใหม่ก็หวังว่าจะดู คือเรารู้สึกว่าแบบนี้มันดูเพลินกว่า Survival เนอะ เพราะมันมีอะไรเบื่อๆ Survival มันซ้ำๆไปหน่อย โอเคนะคะ แต่ว่าซีรีส์ Survival เราก็ยังไม่หยุดทำนะ เดี๋ยวไว้ว่างแล้วจะทำ จริงๆเราก็ว่างแล้ว เราแค่ขี้เกียจ เราจะเล่นในสิ่งที่ตัวเองอยากเล่นไง เราก็เลยไม่ค่อยได้เล่น Survival เท่าไหร่ แต่อันนี้ก็น่าจะเล่นบ่อยขึ้นนะคะ ก็ฝากติดตามชม ถ้าเกิดดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ ก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย